มาดูกันนะคะ สวัสดีนะคะ วันนี้วันพฤหัสว่ามีอะไรเหลือมั่ง หนังไก่ทอดใหม่ๆ เหลือสามถุงนะคะ นี่ เหลือสามถุง ถุงละ 100 ถุงละ 100 250 กรัมนะคะ นี่เหลือสามถุง หนังไก่ ก็เดี๋ยวลงแล้วจองมาเลยนะคะ อันนี้ปลาส้มชุดแรกเสร็จแล้ว แล้วกำลังทอดอีกก็เหลือประมาณ ปลาส้มเหลือประมาณ 2 กิโลนะคะ คือทอดแล้วก็จะทอดให้หมดเลย ไหนๆ ก็ทอดแล้วเนาะ เดี๋ยวทอดให้หมดเลย เพราะว่าทุกทีทอดแล้วทอด ไม่นั้นเดี๋ยวก็ <laughs> เดี๋ยวรอกันอีก เดี๋ยว วันนี้นะคะ ทอดให้หมดเลยปลาส้ม อันนี้ไส้กรอกก็กำลังแพ็ค ตอนนี้เหลือหนังไก่สามถุง เหลือปลาส้ม 2 กิโลนะคะ เหลือมา 2 กิโลอยู่ เหลือ 2 กิโล แต่ว่ายังทอดไม่หมดนะ เหลืออีกห้าตัวนะทอดอยู่ อันนี้ทอดมาหนึ่ง สอง สาม อันนี้ทอดมาหกตัวแล้ว ตัวหนึ่งมันจะตกเกือบครึ่งกิโลนะคะ เพื่อนๆ ค่ะ ตัวใหญ่มากนี่ ทอดมาหกตัว เจ็ด แปด กำลังทอด เก้า 10 11 วันนี้มีปลาส้มทอด 11 ตัวนะคะ ตัวประมาณเกือบครึ่งกิโลเนี่ย สวยงามมาก ตัวใหญ่ๆ แบบนี้เลยเพื่อนๆ ค่ะ นี่ ก็เหลือประมาณ 2 กิโลเนาะ เหลือประมาณห้าตัวหรือสี่ตัวนี่แหละ 2 กิโล จองมาได้นะคะ จองมาได้เลย แล้วก็หนังไก่เหลือสามถุงนะคะ เพราะว่าหนังไก่นี่บางทีจะหายากมากนี่ เพราะว่าได้มาแล้วก็เลยทำเผื่อ ส่งไปแล้วหกชุด ได้สามชุดหกถุง เหลือสามถุงเนาะ ก็ตามนี้แหละ ก็จองมาก็แล้วกันนะคะ ส่งให้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ